อยู่ที่ไหน
โหล
ฮัลโหล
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 ใครอ่ะ
สมยศ
ฮะ
สมยศเอง
สมยศ
เออ
ใครอ่ะสมยศ ใครอ่ะสมยศฮะ
ขอสั่ง เอาเบียร์สี่น้ำแข็งสองโซดาสอง
ฮะ
เบียร์สี่น้ำแข็งสองโซดาสอง สั่งเบียร์สั่งเบียร์เบียร์สี่
นี่คุณสั่งผิดหรือเปล่า ที่นี่บ้านคุณสมรักนะ
สั่ง แล้วใครพูดอ่ะ
อาม่าพูดอ่ะ
อ๋อมาพูดถูกแล้วล่ะเอาเบียร์สี่น้ำแข็งสองโซดาสองเพราะว่าจะจัดงานเลี้ยงตรุษจีนนะจะมีขึ้นในอาทิตย์หน้าเนี่ย
เออเออเออ เอ๊ะใครอ่ะ
ใครมา มาคุยถามมันดูดิถามมันดูดิ ฮัลโหลบ้านอาม่าเหรอ
ใช่
อ๋ออาม่าเหรอ
เออ
อ๋อสงสัยอัวโทรผิดอัวโทรผิด
โทรผิดเหรอ
เออจำอัวได้ไหม
ฮะ
จำอัวได้ไหม
จำไม่ได้หนูเป็นใครอ่ะ
อ่าหนูก็ สำรวย
สำรวยสำรวย
สำรวยอ่ะสำรวยสำรวยแฟนคลับอาม่า
ฮะ
แฟนคลับอาม่า
อ๋ออำนวยแฟนคลับอาม่าเหรอ
อ่าจำได้ไหมจำได้ไหมที่เจอร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
จำร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอฮะ
จำได้ไหม
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวที่ วัดเคอวันใช่ไหม
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ใช่ใช่ใช่
จำได้ไหมจำอัวได้ไหม
จำได้จำได้
โอ้คิดถึง
คิดถึงเหรอ
อ่า
เออขอบคุณมากๆนะ
อาม่าสบายดีไหม
อาม่ามันก็สบายดีอ่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าหกล้มไปที่แขนเป็นไงบ้าง
หกล้มไปแล้วก็หายแล้วจ้ะ
แล้วทำไมมือซ้ายต้องถือโทรศัพท์ไว้ด้วยมือซ้ายหรือถือโทรศัพท์อยู่
จ้ะ ก็จะมือซ้ายถือโทรศัพท์อยู่ ก็จะถ่ายเล่นๆนะน้อย
อาม่าไม่รู้เหรอว่าอัวรู้ได้ไง
ไหนฮะ
อาม่าทำไมไม่สงสัยเหรอว่าอัวรู้ได้ไงว่าลือถือโทรศัพท์อยู่ซ้ายมือ
ก็นายก็มีโทรศัพท์เหมือนกันเนี่ย
แล้วอัวจะรู้ได้ไงว่าลือถือโทรศัพท์อยู่ซ้ายมือเนี่ย
ก็คุณก็มองเห็นสิ
จะเห็นได้ยังไงล่ะ
อ้าว ฉันก็ไม่รู้สิหนู
อาม่ากินข้าวยัง
กินแล้ว
นี่
ไอ้เบนมึงถ่ายมึงพูดใช่ไหม
ใช่
เบนพูดใช่ไหมเอาเบียร์สองลังสองขวดอะไรต่ออะไร
ใช่ ใช่
เอ็งพูดเหรอ
ใช่ใช่จะดูโทรศัพท์ว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมแต่งชัดไหม
ได้
ครับเป็นพูด
อ๋อเบนพูดเองเหรอ
ครับ
ไม่ใช่คนก็โทรมา
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้
เองโซจิบหาย
ไม่รู้
เองโซจิบหาย
ไม่รู้
เองโซจิบหาย